เวลาเขาบวชนาคก็จะมีการเหวี่ยงทานหว่านทาน รอบๆพระอุโบสถ เมื่อเหวี่ยงไปแล้วเงินจะต้องตกอยู่ข้างโบสถ์เรียกว่าเป็นเงินของวัด ลูกก็เคยแย่งมา หลายครั้งในสมัยเป็นเด็ก พอมาฟัง หลวงพ่อพูดเรื่องของวัดของสงฆ์ชักไม่สบายใจ อยากเรียนทราบว่าเงินที่แย่งทานนั้นจะเป็นของวัดของสงฆ์หรือไม่
ไม่เป็นของสงฆ์
และ เอาไม่เป็นเหรอครับ
ไม่เป็นไม่บาป
โอ้ไม่บาปเหรอ
เขาให้ทาน
เออ
แต่วิธีรับทานนั้นเป็นทุกขลาภนะ
เป็นทุกขลาภเป็นยังไงถึงเรียกทุกขลาภก็
ถ้าเจ้าของเกิดเป็นชาติหน้าจะได้ลาภจะลำบากแบบนั้นต้องแย่งกัน
อ๋อ
เลยจะเออ สู้แจกทานไม่ได้
โอ้ให้แบบลำบากก็เราจะ
ให้แบบรับลำบากไง
อ๋อไว้แจกซะดีกว่างั้นนะ
ใช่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 
แหมคิดถึงเชียงใหม่เลย
ทำไมเลย
<laughs> ไม่ได้ไปยืนเข้าคิว ตอนคุณแม่แจกคนละห้าร้อย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เกือบพลาดไปเสียจังหวะ
เสียจังหวะนะ
<laughs> ให้แบบง่ายๆเราก็ได้รับแบบง่ายๆอ๋อแบบอยากทำบุญกับหลวงพ่อเงี้ย
ใช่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 ง่ายๆใช่
ถวายแบบง่ายๆก็ได้รับง่ายๆนะ อ๋อ ครับเป็นนั้นว่านั่นไม่เป็นบาปเป็นกรรมนะแต่ว่าเป็นทุกขลาภเหรอ
เป็นทุกขลาภ
อ๋อ
ได้ลำบาก
ครับ